พี่กิตอยู่
ย้อนกลับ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 วู้ฮู้วู้ฮู้
ใช่เฉพาะเครื่องนั้นมีย้อนกลับด้วย
โคตรมึนโคตรมึนหัวเลยโอ้ยโอ้
มันเป็นฉาก love scene ที่มันเป็นกล้อง
ย
dolly รอบตัวอันนี้เปล่าเลยเรา dolly รอบกล้อง
เรา dolly ดองกอง ถูก
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปรเกรสเกมเมอร์
สวัสดีค่ะมาพบกับเกสอีกแล้วนะคะวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะวู้ฮู้
บิน
อยู่กันในด่าน Fun Land Amusement Park นะคะวันนี้เนี่ยเกสจะพาเปแล้วก็หมีแล้วก็พี่กิตมาเที่ยวสวนสนุก
จะบินแล้วนะจะ บินแล้วนะ ไม่เคยเที่ยวอ่ะไม่เคยเที่ยวอ่ะอยากลอง
เอาปะจะฮู้ ว้าวว้าวว้าว
วิ่ง
โอเคค่ะไปกันเลยดีกว่ามาตามมา
เฮ้ยดูน้ำพุนี่สิดูน้ำพุ
โอ้
ไม่ใช่อ่ะ
ไหนกูไอ้อากู
วิ่งเร็วมากโอ้ยเร็วไป
เดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ speed เหรอทำไมหนูไม่เห็น speed อะ
กดเลขหนึ่งสิคะ
แล้วนี่ค่ะอันนี้เรามาเล่นอันนี้กันดีกว่าทุกคน
ว้า ไหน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 
ในเนี่ยนั่งแล้ว
คุณ
เอะ
ดึงอ่ะกดเลย
ขึ้นสิ
อ้าว
เอาคนที่ ขึ้นเดี๋ยวสิหัวที่เราไปเอา
จะขึ้นด้วยหนูจะขึ้น
ข่าวหน้าหนึ่งนักวาดแมวกับ
พี่กิตก็ขึ้นทันนะเนี่ย
ให้คิดสั้นฆ่าตัวตาย
เดี๋ยวยังเปไม่ขึ้นเลยอ่ะมันกระดึบกระดึบอยู่เลย ไอ้
ได้แล้วได้แล้ว
เริ่มแล้ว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 เริ่ม
วิ่งเลย
โอ้
แล้วว้า
เอา
วว้าวพี่กิต
คิดปลิว
ไม่ เขาอยากเล่นนะ
อุ้ยบุคคลที่หนึ่งเท่อะเท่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 
โอ้โหโอ้โหไปแล้วค่ะทุกคนไปแล้วไปแล้ว โอ้โ
โอ
เดี๋ยว้ใช่
ห
เฮ้ยมันจะเร็วไหมมันจะเร็วไหมมัน
เล่น
ไอ้นี่มันฮอริเคนที่ดีดีมเวิร์นี่หว่า
จะเร็วไหม
เออใช่เห็นรางสีขาวๆว่าอันนั้นน่าเล่นเอ้ยกลับหัวกลับหัวกลับหัว
เฮ้ยมันมีเพลงเหรอวะ
โอ
กลับหัวแล้วโอ๊ย้โอ๊ยกลับหัวแล้วกลับหัวกลับหัวกลับหัวแล้ว
กับหัวกับหัว อ่า
เขาอยากเล่นนะ
อ่า
เดี๋ยวก่อนนะ
เขาอยากเล่น
อ๋อ อ๋อ
คือตอนนี้จะอ้วกจะอ้วกแล้ว
มันกระตุกกระตุก
คือมันอุอะอุอะกันเองอ่ะ
เขาอยากเล่นเขาอยากเล่นเขาอยากเล่น
เดี๋ยวนะ
อ้วก เย
หมดรอบแล้ว
้
ไปอันต่อไปไปอันต่อไปไปอันต่อไป
เหรอ ยังไม่หมดเลยมันยังไม่หมดรอบเลย
เดี๋ยว
เอาละ
เอาเหรอ
ไปอยู่คนเดียว
สู้ๆพี่หมี
หมีไปคนเดียว หมีเล่นอยู่คนเดียว
ออกยังไง
ไม่ต้องยังไม่ต้องออกยังไม่ต้องออกโลแล้วโลแล้วโลแล้ว
ยังไม่หมดรอบเลยเนี่ยมันหมดเดี๋ยวมันหมดรอบมันเอง
โอเค โอ้ย
โอ้โหลาก่อยลาก่อย
เฮ้ยท่าโอ้ยท่าเดียวกับทีมเวิร์เลยท่านี้จำได้เลย
ลาก่อยโอ้
โอ้
ยลาก่อย
โอ
โอ้โห
้
โอ้ยเป็นท่าเดียวดีมเวิร์เลยจำได้เลยเนี่ย
เออ
ไอ้ท่านี้ต้องมีน้ำพุ่งใส่หน้าด้วย
ใช่ใช่ใช่
ใช่ปาเราไปเล่นอันอื่นทิ้งหมีไว้เนี่ย
ออกดีโอเคออกแล้ว
ออกเข้าด้วย
เราเบรกให้เบรกให้ด้วยหัวเรา
ไปไหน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 ต่อ
โอเค ด่านนี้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 
อันนี้คือ
ไปวิ่งวิ่งวิ่ง
ไม่รู้อ่ะ
รถไฟปะไม่ใช่ดิมันโยกโยกเหรอ
รถหมุนรถหมุนรถหมุนเร็ว
เอ้ยได้ 4 คนพอดีเลย4 คน
อ๋อ เร็วเร็วเร็ว
F
โอเคไปแล้วไปแล้ว
โอ
พี่หมี
้
เดี๋ยว
เอา
เอาใครหลุด
กระเด็น
ใคร
ใครหลุดใครหลุด
ออกไป
พี่หมีปลิว
หลุด
ขึ้นเก้าอี้ไม่ทัน
ปิว ปิว
กระโดดขึ้นกระโดดขึ้นพี่หมี
เฮ้ย
กดหยุดดิกดหยุดกดหยุดกดหยุดดิ
เอานั่งด้วยกัน
เอานั่งด้วยกันนะ
นั่งกับพี่กิตแล้ว
พี่กิต นั่งอยู่กับพี่กิต
เดี๋ยวสองคนนั้นทำอะไรกันนะ สองคนนั้นจะแย่ง
โอ้ย
โอ้ย
อ้าว
ไปละไม่หิวละเดี๋ยวอ้วก
นี่แน่เซเว่นอัพ
กินแล้วเดี๋ยวอ้วกเฮ้ยนี่ไง
โอ้วิ่ง
อันนี้คือเขาบอกว่าให้ ปิดโทรศัพท์เหรอ
ปลาเป้าเหรอ ปลาเป้า
ปลาเป้าเหี้ยละ
เอาของเก็บไว้ในตู้ด้วยนะ
ไม่มีอะไรให้เก็บ
แซงคิวแซงคิวแป๊บ
โอ้ thank you thank you thank you
โอ้ย
thank you
เอ้ยมี
อุ้ยนั่ง
รัดคิว
สี่อัน
หน้าอยากนั่งหน้านั่งหน้า
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ
สคบือ
สคบ
นะครับ อันนี้รถไฟของสวนสยุย
จะอยู่
มาเกสมานั่งโอ้โหนั่งขี่โยกเลย
เฮ้ย พี่เบนั่งมาเบาก็ได้
โอ้พี่เก
อย่าไม่ต้องขยับนะ
ใหญ่
ไม่ขยับละเดี๋ยวขยับหน่อย
เอา
เครื่องเล่นนี่มันเล่นอย่างนี้เหรอ
รถก็ดี
เดี๋ยวขอขยับนิดนึง
เอาพังเลยกดไม่ได้แล้ว
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอา
เอาใหม่
ดีๆ
ใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอเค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 
เอาดู
พวกเรานี่มาทำลายข้าวของกันนะ
โอ้ย
เอา ดูเฉยๆกันดิ
โอเคโอเคมาแล้วมาแล้ว
เอามันนั่งไหนนั่งนั้นแล้วล่ะนะ
นั่งละนั่งละนั่งละโอเคค่ะ
นั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้ว
นั่งนั่นละ อ่ะปะ
กินแล้วพี่กินแล้วขึ้น
พี่กิตขึ้นดิพี่กิตพี่กิตขึ้นพี่กิต
ไปแล้วพี่กิตเร็วๆ
เออโอเคโอเค
ทัน
โอ้โหนั่งเรียงกันเลย
เออ
เฮ้ยคือมันสวยนะสวยนะเออเป็นรุ่นน้องเกมไอเนี้ยเลยอ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยหนูล้มกดหนูล้มกด
เออใช่ใช่ใช่หนูลมกดหนูลมกด
ไอนี่มันไม่มีตีลังกา
หนูล้มตดหนูล้มตดต้องไปโคโรเคาน์เตอร์นู่น
รมตด หนูรมตด
หนูล้มตดนี่หึงเลย
เฮ้ยมีชิงช้าสวรรค์แบบงานวัดบ้านเรานะ
เฮ้ยมีขมคอเนี่ย
เออมันเป็น
โอ้ยตรงนู้นมีนั่นแน่นอนรถไฟเหาะ
roller coaster ใหญ่ๆป่ะนะขาวๆน่ะ
ต้องไป roller coaster เอาไปเป็นไฮไลท์
เออไปไปไป อะไรวะยังไม่เห็นทันจะตื่นเต้นอะไรเลยอันเนี้ย
ก็หนูล้มตดไง
ก็แบบใสๆไงอันนี้ใสๆอันนี้ใสๆ
อ๋อเป็นหนูรมตดนั่นเอง
อันนี้แบบใสๆ
ไปแล้ว
ใจเย็นยังไม่ถึงเลย
ถึงแล้วเนี่ย
ไปแล้วโอ้ย
กลัวสั่นกลัวสั่น
โอเค
เดี๋ยวเอ้ย
ยอมไม่ออก
ไปไหนอะไปไหน
ไปอันต่อไป
นี่
อังแคสวรรค์เหรอ
ชิงช้าสวรรค์
อาจจะ
อ้าว
มานั่งด้วยกันเร็วนั่งด้วยกัน
นี่เรานั่งมาใช่ไหมเรานึกว่าเราฝังตัวเองลงไป
นั่งด้วยกัน อ่ะนั่งด้วยกัน
อ้าว
มันเหมือนฝังตัวเองลงไปมากกว่า
มันไปแล้วมันไปแล้ว
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
โอ
โคตร้แหลกเลย
มันแรงมาก
เราจะรอดเราจะต้องรอดนะคะ
ดูแล้วเคาน์เตอร์รู้ด้วยมีตีลังกาด้วย
โอ้โหตื่นเต้นเลยเดินดู
พี่เกตบินไปแล้ว
เกสหลุดไปไหนเนี่ยหลุดนั่ง
เดินเล่นเดินเล่น
โอ้
เอา
โอ้ยพี่กิตกระโดดแรง โอ้ย
อันนี้
โอ
อัน
ก็น่าเล่นนะเนี่ย
เคไหน
นี้คืออะไรอ่ะ
อันเนี้ยไอ้มัน
เฮ้ยนี่ทอร์นาโด
อันนี้ดิ่งวสุธา
โอเค
ม่วงวะ
ไม่ใช่มุงม่วงไหนเนี่ย
นั่นน่ะนู่นนู่นเลยปะ
ขอเวลาหาปุ่มแป๊บหนึ่งฮะ
เออโอเคอันนี้ไม่มี
ไปหาปุ่มดีกว่า
เออไปช่วยหาปุ่มเลย
อันนี้หาปุ่มไม่เจอนะคะ
นี่มันกดไม่ได้เนี่ย
ไม่เอาอันนี้อ่อนเปลี่ยนเครื่องเล่นละเอาอันนี้ดีกว่า
ปุ่มเสีย
ไหน
ไม่ใช่เครื่องเล่นเหรอ
โอ้ คืออะไรอ่ะโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อะไรอ่ะ
โยกไปโยกมาเปล่า
ตายแล้วตายแล้ว อ๋อเราต้องถ่วง balance น้ำหนักไปนั่งฝั่งนู้น
อ๋อ
ไปนั่งฝั่งนู้น
เฮ้ย เออ
หน้าแหงน ให้เหรอ
พี่เกตหนักเกินไปนะ
เดี๋ยว <laughs>
อ๋อได้แล้วได้แล้ว <laughs> พี่
เอาได้แล้วพี่เกณฑ์ลุกได้เลย
เกตลุกได้เลย
โอ
โอเคโอ้โห
้
ดักเลยอะ
นี่คือปุ่มพื้น
เดี๋ยวเราก็รู้อยู่
ไปเราโอ้ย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 
โอ้โหพี่กิต
ว่า
ทำไมรุนแรงกันจัง
โอ้
โอ้ยโอ้ยไปกันไปด้วย
อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเราเปลี่ยน
อ้าว
แต่เนี่ยเนี่ยอันนี้
ไปหา
นี่
อะไรอ่ะ
อันนี้อะไร
อะไรอ่ะ
เนี่ยหนูลมกดเนี่ยเดอะไวเมาส์จริงด้วยเนี่ย
เอ้ยนี่ดูลำกดอันนี้ดูลำกดหนูลำกดหนูลำกด
เอ๊ะ
ผมอยู่ไหนเนี่ย
นั่น
ผมอยู่ทางขวา
นี่ไงเขียวเขียว
นั่นไง เอออ่ะอ้าว
ไป
ว้าว
เอาเราไม่ไป
แล้วเราล่ะ
กดสิครับคุณก็กด
กดเอง
อ๋อกด
สิครับ
กดเอง
เอง
กดเลย
กดเอง
กดเอง
กดไง กดก่อนแล้วค่อยขึ้นเหรอ
ว้าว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 
เอาเมาส์ชี้ไปเมาส์ชี้ไป
อ๋อเดี๋ยว
ว้าว
เออ ไปสิ ไปสิ
ว้าวไม่ไป
เอาเมาส์
ไปสิโว้ย
พี่เป้
เฮ้ย
คลิกไปดิ
กดได้ไหมโอ้ยหาย
รถพัง
เราถึงแล้วเนี่ยเขายังไม่ไป
กูลา
เอ๊ะ
รถพังรถพัง
รถพังอ่ะโอ้โห นี่ฟ้องสคบุย
สอกขบุยไปแล้ววู้ฮู้
เออ
เอาโอ้โหเกตรถพัง
รถมา เฮ้ยเราอยากเล่นอันนี้อ่ะ อะไร
ไหนลองนั่งครบ3คนดิมันจะทำงานอีกเลยเปล่า
แล้วผม มันคือ
นั่งสิทุกคนยืนเต้นอยู่คน
เงียบมาก
มีอะไรเลย ผลัก
โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้วโยกแล้วโยกแล้ว
ให้ผลักให้
อันนี้เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะพรมวิเศษที่ดีเวอร์อ่ะ
เออ
เกดเคยเล่นอันเนี้ยแล้วก็มีคนอ้วกใส่ด้วย
เออ อ้วกใส่เลยเหรอ
อ้วกใส่เลยเหรอ
เอออ้วกข้างอ้วกใส่แขนเลยอ่ะเขานั่งข้างเกด
แล้วพี่เกสบอกว่า
ก็ต้องทน
เอ๊
อาจจะให้ว้าว
คนข้างล่างต้องแบบยิ้มหน่อยถ่ายรูป
อันนี้ปะ
เออ
รถซัดเหรอ
ใช่ใช่นั่นเครื่องขึ้นไปแล้วน่ะไปดักหน้าดิพี่เฟย์
เออ เออจ้ะว้าช่วยด้วยอย่ามาดักหน้ารถเสียเดี๋ยวรถพังว้ารถล่วงรางแล้ว
เออตก
ขึ้นได้เฉย
ขึ้นได้เฉยโอ้ตีลังกาด้วยอันเนี้ย
ตีลังกาโอ้ ย
โอ้โ
อ๋อ
โอ้
นี่แน่
หนูจะ
ห
ตีลังกาให้อะ
เล่น
โอ้โหตีลังกาเพียบอ่ะโอ้โหโคตรมึนโอ้โหมึนมาก โอ้โหตาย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 แน่ตายตายตายแน่ตายแน่
อ๋อโอเคทางนี้นี่เอง
โอ้ อ้วก โอ้โห
จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
แกวะ
ขึ้นมา
อ้าว
ไปแล้ว อันนี้อะไร
นี่เคยเห็นคนบัมมะ
ไอ้เครื่อง
มันมีทาง
เลย
เย้
ด้วยนะ
อันนี้คือเครื่องเล่นเด็กใช่ไหมอ่ะเนี่ย
มันมีทางเลสกับทางบลูด้วยนะ มีทางเลสกับทางบลูด้วย
ได้มีทะเลกับทางบู
อันนี้คืออัลต้าทวิชคืออะไรอ่ะ
หมุนติ้วๆไง
อ๋อ นี่ไงโคลอซัส โอเค
พลซัดเข้าเลสนะครับเพราะว่าบูมันคือย้อนกลับเลสไปข้างหน้า
โอเค เข้า
อืดอืด อันนี้
โอเค นั่งด้วยเปเป้นั่งด้วย
อันไหนคือด้านหน้าวะ
มาเลยมาเลยมาเลยนี่นั่ง
นั่งด้วยเด้นั่งด้วย
หน้าอยู่กับผมโดดโดด
นั่งด้วยนั่งด้วย
โดดโดด
นั่งด้วย
โดดโดด
นั่งด้วย
นั่งเลย ไปแล้ว
มันไปเองเลยเหรอ
รอเครื่องแป๊บนึงครับกำลังกดอยู่
ไหนอ่ะ อ๋อ นู่นเลย อันนั้นของอันนู้น
อ้าว
อัน
เฮ้ย
ไป
นั้นเปิดของ
ทำไมมันลื่น
มันไป
แล้ว
อันนู้น
ทำไมมันลื่นจังวะ
พร้อมกันมันไปพร้อมกัน
เฮ้ยมันลื่นนะมันลื่น
ฮะ
ไม่แหลกไม่แหลก อรรถรสอรรถรส
อรรถรสใส่ ว้า
อัตรสก็จริงแต่หัวพี่เปบางมิดเลยเนี่ย
อ๋อเหรอ
<laughs> อุ้ยชอบมือเปอ่ะ
มีเปป้ายอยู่ข้างหลังด้วย
เลโก้เบลล่า
เออ มือเปเป็นเลโก้อ่ะ
ไม่ต้องแบบนี้เพิ่มความสมจริง
เดี๋ยวก็แหลก
อ้าว เออใส่แรงอีกเลยลูกนั่นแหละถึง
ยกมือเปยกมือใหญ่เลย
มันใหญ่จะถึงละ
จะถึงแล้วนี่
ถึงแล้ว
สีน้ำเงินยังไม่ลองเลย
โอ้ยล่วงอ่ะช่วยด้วยล่วงอ่ะล่วงอ่ะ
นี่บอกเลย
ไป
ไป
โอ้โห
แล้ว
แล้ว
สวยละสวยละกับหัว
นั่งย้อนนั่งถอยหลังนั่งถอยหลัง
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
โอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว
เฮ้ยเอาไงเฮ้ยเอาไงเฮ้ย
เอาไงเอาสักทาง
หยุด มีการหยุด
เกดว่ามันพังดูจากรางของเกดแล้วมันเหมือนจะหัก
เดี๋ยวจะพยายามเขย่าให้แล้วกันนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขย่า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 
เขย่าเขย่าเขย่า
เหมือนร่างมันจะหลุดอ่ะ
กดใหม่ก็ได้วะ
โอ้ยล่วงเลย ไปแล้ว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 
นั่งถอยหลังเนี่ย
ไปเร็ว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 เปยกมือใหญ่เลย
พี่เป้เนี่ยเหมือนเด็กที่มันตื่น
เออแล้วแบบมือเล็กๆแขนเล็กๆอะ เปเหมือนเด็กเลย
จอบจอบจอบ
ไม่
จับจับจับว้า
มาแล้ว
ว้า สีแดงจะมาเทียบรัศมี ว้า
โว้ย
เล่นของจริงคงเสียวน่าดู
เออเนาะ
เออ
<coughs> หันหลังอย่างเงี้ยยาก
แบบเราไม่ได้รู้ว่าจะเจออะไรข้างหน้าไง
มันต้องมีลมตีหลังไงเดี๋ยวเปิดพัดลมแป๊บ
โอ้ เปิดพัดลมทีหลังว่าความสมจริงเหรอ
<laughs> เปิด พัดลมตีหลังไง
เออ
4D 4DX
เอาให้แบบเนียนเนียนอินอิน ไป
ไป ปุ่มอยู่ตรงนู้น
ผมเขียว
ไกลจัง
ปุ่มอยู่ไหน
ไกลเกิน
ปุ่มอยู่ไหน
พังไหม อ๋อนี่ไงปุ่ม
เอ้ยพี่กิตมานั่งพี่กิตมานั่งเลยหนูกดได้หนูกดได้พี่กิตไป
พี่กิตอ้าว
เอา
แล้ว
พี่กิตไปแล้ว
เอา
พี่กิตไปทางนั้นเฉย
ทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยคนเดียวเหรอ
อ๋อไม่ค่อยตามไปปะ เอาติด
เอาพูดอะไรเนี่ย
ติด
อ้าว
พี่กิตออกมา
เออ
นี่
มาพี่กิตมา
พี่กิตมาแล้วเดี๋ยวจะได้กด
เร็วเร็วพี่กิตมาเร็ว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 
เอาอย่าดันสิ
พี่
มันไป
เอา
กิต
เอง
เอา
มันไปเอง
โอเค
ไปแล้ว
แล้วมันไปอะไร
อ้าวอ้าวอ้าว
เอาใครกดจ้ะ
แค่นี้เหรอ
ไม่ใช่เกตแน่ๆไม่ใช่
นี่เพิ่งเล่นมาแค่นี้เหรอ
ไม่ใช่ผมอ่ะ
เกตอะ สมิธแน่ๆสมิธ
โอ้ยเดินยากด้วย
นี่นั่ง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 นี้นั่งนี้นั่งนี้
เดินยากเดินยากแป๊บนึง ฮึบ
โอเค
โอเค
ไป let's
ไปแล้ว
เอา
go วู้ฮู้ไปแล้วไปแล้วไป
มันจะถอยหลังมาก่อนแล้วค่อยไปข้างหน้า
ตอนกี้บอก
แล้วโอ้
โอ้
โอ้ย
ย
ช่วยด้วย
โอ้ยมันขึ้นอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
ขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยว
นี่มัน bullet
ทำไมมัน
ขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ
เลยหรือเปล่า bullet หรือเปล่าเนี่ย
ดูน่ากลัว
มันจะค่อยโอ้ยมันไม่ได้ขึ้นช้าๆด้วยนะมันขึ้นเร็วพอสมควร
ไม่ขึ้นล้อหลังดูเลยล้ออะไร
รอเอียงด้วย แล้วเหมือนมันจะบัก
อยากเล่นของจริงเอาค้างไปอย่างนี้เหรอแบบนี้ก็ได้เหรอ
ติด
แล้วของก็พังลงไป
เดี๋ยวนะเราจะรอดใช่ไหม
เอ้ย
เอ้ยโอ้
มีคนดันมีคนดันมีคนดัน
โอเกตเป็นที่หายบักเลย
โอ้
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 เอา
ยหลุดล้าง
นี่เราอยู่ไหนเนี่ย
สวนสนุกสุด
หลุดล้าง
โอ้โอ้
เอื้อเอื้อเอื้อ
โอ้
โอเค สวนสนุกสุดสวนสนุกสุดสุดบัก
ไม่ โอ้ยไม่เอาแล้วเปลี่ยนเครื่องเล่นเถอะ
น่า Final
โอ้
คือดูแล้วถ้าเกิดมันน่าจะสนุกอยู่นะถ้าเกิดมันไม่
Destination
ใช
บักอะ
่
นั่นดี
อันนี้คืออะไรเนี่ย
ผม
นั่ง
ม้าหมุน
ชินมาก
ยิงช้า
ปะ
เลยนะที่มันขึ้นอย่างเงี้ย
นั่งยิงช้าตลอดแม่งงง
ม้าหมุนนี่
เนี่ยเหรอ
ไปแล้ว
ใช่
โอ้โหแล้วนั่งหันหน้ากัน
ไปพี่นั่งนี้แล้วหมุนติ้วติ้
โอเค
ฮะ
ว
ป่ะ
โอ้นั่งคนเดียวด้วยไม่สนใคร
มันจะเร็วขึ้นไหมอ่ะ
เก็ตว่าเร็วเร็วแล้วว่ะเร็วแล้วเร็วเอียง
<laughs> มันเริ่ม
ขึ้นด้วย
ด้วยเอียงด้วยเอียงด้วย
มันเหมือนนั่นไงไอของดีเบอร์อ่ะไอถังมัน
เร็วเร็วเร็วโอเคป่ะ
เออ
เริ่มยังไง
กดปุ่มก่อน
กดปุ่มก่อนปุ่มอยู่ไหนวะเนี่ย
ปุ่มเขียว
ปุ่มสีเขียวอยู่สีเขียวอยู่กับพื้นครับที่พื้น
อ๋อ
ๆใหญ่ๆเลย
อ๋อเจอแล้วกดแล้ว
หมดแล้วลอยแล้ว
ขึ้นแล้ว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 
นี่กินอยู่ไหนนะโอ้
เอ้ยพี่เล่นในนี้ได้แล้วพี่เล่นในนี้ได้แล้วอ่ะ
อ่า
อันนี้ใช้ย่อยเนี่ยไม่แหลกด้วยโอ้
แต่ต้องหมุนจอให้ทันไง
ตามไม่ทัน
เรามาดูคนอื่นบ้างฮะพี่เกตอยู่ข้างหลัง
วู้ฮู้
โอ้ยลายตา
เอาเก็บไปไหนนะ
สงสัยมันเพื่อระบบตรวจสอบ
พี่เก
พร้อมยัง
พี่เกตหล่นไปข้างล่างแล้ว
ยานอวกา
โอ้ไปแล้
ศ
วไปแล้ว
ตื้อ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 
ถ้าหมุนจอ ไกลแล้วใกล้แล้วอันนี้ที่มันสั่นๆนี้มันอาจจะไม่ใช่แหลกก็ได้พี่มันอาจจะแบบมันคึกๆเหมือนของจริงไง
อ๋อ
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 จ้ะเราคิดในแง่ดีนะจ๊ะ
Hold on เขาบอกจับไว้ให้แน่นนะ
จับไงวะ
จับอะไร
อ๋อนี่ไงมือเกสจับอยู่เนี่ย
หรือ
เนี่ยชูมือ
ชูไป
เอ๊ะ
วู้
โอ้ยโอ้ย
โอ้ ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้เร็วจริง
ที่นี่ไม่ดีเลยอ่ะไม่มีบ้านผีสิงอ่ะ
อ๋อ
ของจริงไม่กล้าเข้าเลยเข้าในเกมเนาะ
ถูก ของจริงเราจะไม่เข้านะคะ
โอ้ยเร็วจริงอันเนี้ยโอ้
เอ้ยอ่ะ
เสียใส่ลุง
มันไม่ใส่ลุงอันนี้น่ารักกว่า
เดอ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 
อันนี้ นี่อะไรอ่ะอินฟู
นี่อะไรอ่ะของเล่นเด็ก
นั่นสิหมุนเฉยๆ
มันขึ้นมาสูงจัง
นี่แน่
นั่งง่าย
ของเล่นเด็กอันเนี้ย
โอ๊ย
เดี๋ยวโอ้ย
เออหล่น
โอ้รถไฟตีนกาโอ
อุ้ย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 อันนี้มัน
เฮ้ยอันนี้ ไปด้วย
ที่ขึ้นสูงๆแล้วโหลดล่วงลงมาแบบ ว้า
ขึ้นไป
ว แหละโอ้โหเออ
อ้าว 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 เอาใหม่สิขอดูภาพช้ากันอีกครั้งหนึ่ง
เอาดู
ไวมาก
ทำไมมันไวจังวะ
ขึ้นเร็วจัง
พี่เชษ
ช่วยด้วยตัวติดตัวติด
โอ้กดทีเดียวเปล่า
หัวติด
เออมันขึ้นเป็นแบบดึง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 
พี่หมีพี่เชษ
ช่วยด้วยหัวติด
เออ
เกสเป็นหัวติดอยู่งั้นน่ะ ทำไมเล่นอย่างนั้น ทำไมไม่เล่นเหมือนชาวบ้านเขา
ทำไมหัวติดวะ โอ๊ยหัวติด
ทำไมไม่เล่นเหมือนชาวบ้านเขาโถ่เอ้ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วยหัวติด
จบ
โคตรแย่เลย
โอ๊ย โอ๊ยหัวติด
หลุดเลย
โอ๊ยหัวติด
ลงไปเล่นมาอันนี้หนุกสุดแล้ว
โอ๊ยโคตรหา โคตรหาเลย โอ๊ยหัวติด
โอ้ยปวดท้อง
แล้วลอยอย่างโมมันโอ๊ย
เออแค่ภาพไม่ทัน
คืออยากจะช่วยนะแต่ว่า
จะไม่รู้จะช่วยยังไง
โอ๊ยเหนื่อย
หัวร้อนเนี่ย
ขำจนช่วยไม่ไหว
โอ้ยปวดกราม
หมดแรง
ปวดกราม
เจ็บแล้วเนาะ
อยู่ไหนกันแล้ว
หัวติด
โอ๊ยเรามาปิดกันตรงประตูทางเข้าดีกว่ามา
ป่ะน่าจะหมดแล้ว
โอ๊ยเหนื่อย
โอ้ย
หัวเราะเหนื่อย
ไฮไลท์เลยเนี่ย
โอ้ยผีผี
ยังไงวันนี้เกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกมแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย